โยมนั่งสมาธิก่อน วันหยุดสงกรานต์ก็หลายวัน เพราะประเทศไทยนี่มีวันหยุด มากที่สุดเป็นที่สองของโลกเหมือนกันนะประเทศอินเดียอันดับหนึ่ง ประเทศไทยนี่ก็เป็นอันดับสอง มีวันหยุดงาน มากมาย ทีเดียว ถ้าเป็นลูกจ้าง ได้หยุดงาน ก็ชอบใจถ้าเกิดได้เงินด้วย แต่ว่าเป็นนายจ้างต้องจ่ายเงินให้หยุดด้วยก็ไม่ชอบใจแน่นอน นั้นเศรษฐกิจโดยรวมก็ คงจะไม่ค่อยดีแต่ก็เป็นประเพณีของเรามาเป็นแบบนี้ คราวนี้เรามาศึกษาว่าถ้าคนมีความขยัน คนที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตในหน้าที่การงาน หรือการปฏิบัติธรรม ก็ตาม ก็ต้องมีธรรมะที่จะ ทำให้เราสำเร็จได้ ธรรมะที่ว่านี้ เราก็ต้องมีความพอใจ ในสิ่งที่เราทำแล้วก็มุ่งมั่นพัฒนา เมื่อเรามีความพอใจในสิ่งใด เช่นเด็กก็มีความพอใจในการศึกษาเล่าเรียน สนใจในการเรียน สนใจในการหาความรู้ ต่างๆเพิ่มขึ้น มีความมุ่งมั่นสูง ไม่ย่อท้อต่อความยากความลำบาก นี่เป็นความตั้งใจเนี่ยก็เรียกว่าสำคัญมาก หรือถ้าเราทำการงานสิ่งใดเราก็มีความพอใจในหน้าที่การงานนั้น พัฒนางานนั้นให้ดีด้วยสติด้วยปัญญา และจะสำเร็จได้ก็ต้องมีความภาคเพียร ต้องมีความภาคเพียร ถ้าไม่มีความภาคเพียรแล้ว ถึงเราจะชอบ ในการงานนั้นการศึกษาเล่าเรียนนั้นแต่เราไม่มีความเพียรเลย มันก็เป็นไปไม่ได้ที่จะประสบกับความสำเร็จ ฉะนั้นความพยายามความภาคเพียร แม้สติปัญญาเราจะสู้คนที่เฉลียวฉลาดไม่ได้ แต่เรามีความภาคเพียรมากกว่าเขา เช่นว่าเป็นนักเรียนเขาก็ดูหนังสือรอบเดียว ก็มีปัญญาก็จำได้ เราจำไม่ค่อยได้เราก็ต้องดูหลายๆรอบ หลายๆครั้ง เราก็จะพัฒนา ที่จะต่อสู้ ในการเป็นอยู่ ในการศึกษาเราเรียนก็จะประสบความสำเร็จได้นี่ว่าความเพียรนี่สำคัญ เป็นคนที่จะพ้นทุกข์ได้ทุกอย่าง ตั้งแต่การศึกษา ก็ดี การทำการงานก็ตาม ก็ต้องประกอบด้วยความเพียรทั้งนั้น คนที่มีความเกียจคร้านย่อมไม่ประสบความสำเร็จ ก็มีเรื่องหนึ่งเหมือนกันในพระสูตรว่า ลูกชายของเศรษฐี วัยหนุ่ม ก็ไม่ขยันทำงาน วัยกลางก็ไม่ขยันวัยปลายชีวิตก็ไม่ขยันก็ตายไปเปล่าทรัพย์สมบัติของบิดามารดา ที่ให้ไว้ก็หมดลงไป พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าถ้าบุคคลนี้ ในวัย หนุ่มวัยสาวนั่นในวัยหนุ่มนั่นขยันขันแข็งในการทำการงานแล้วเขาจะเป็นมหาเศรษฐีทีเดียว หรือว่าในวัยหนุ่มนั้นยังขี้เกียจอยู่แต่ในวัยกลางคนขยันขันแข็ง ก็จะได้เป็นเศรษฐีเหมือนกัน ถึงอย่างนั้นถ้าวัยกลางคนไม่ขยันแต่วัยปลายขยันก็ยังนับว่า เป็นคหบดีได้ แต่นี่ เธอไม่ทำอะไรเลย ทั้ง วัยหนุ่มสาวทั้งวัยกลางวัยปลายชีวิตเธอก็เลยล่มจมไปทรัพย์สมบัติก็หมดสิ้นไป เพราะความที่มีแต่ความ เกียจคร้าน นั่นเอง ถ้าท่านยังตรัสต่อไปว่าถ้าบุคคลนี้ ปฏิบัติแต่วัยหนุ่มสาวก็จะได้มีคุณธรรมชั้นสูง ถึงพระอนาคามีได้ ถ้าปฏิบัติในวัยกลางคนก็จะได้ถึงพระสกทาคามี ถ้าปฏิบัติในบั้นปลายชีวิตจะได้ถึงพระโสดาบัน แต่นี่เธอก็ไม่ทำ จึงไม่ ได้รับผลทั้งทางโลกทางธรรมก็เป็นอันว่า หมดไป ท่านก็ชิบหายไปจากความดีแล้ว นี่คือขาดความเพียร แต่คนที่มีความเพียรพยายามก็จะมีประสบความสำเร็จ จะเป็นการศึกษาจะเป็นการทำการงานก็ตามก็จะประสบความสำเร็จในชีวิต พระพุทธเจ้าของเรานั้น แม้เป็น พญากระรอกลูกของท่านถูกน้ำทะเลเนี่ยซัดหายลงไป แต่พระองค์นั้นมีความเพียรมากเอาวิ่งไปเอาหางจุ่มน้ำทะเล นำมาสลัดทิ้ง ทำอย่างนี้จนท้าวสักกเทวราชก็ ร้อนพระอาฏ ก็มาถามว่าทำอย่างนี้แล้ว จะได้รูปคืนมาได้ยังไง น้ำทะเลกว้างใหญ่ มีปริมาณมากขนาดนั้น แต่พระองค์ก็บอกว่าขึ้นชื่อว่าความเพียรนั้นพระองค์ไม่ย่อท้อ ต้องทำ จนท้าวสักกะต้องนำรูปของท่านเอามาคืนให้ นี่ พระพุทธเจ้าของเราผู้มีความเพียรพยายามแม้แต่ว่าท่านสุภชาติ เป็นพญากระรอกก็มีความเพียรขนาดนั้น แล้วก็นี้พวกเรามาดู ในพระพุทธศาสนา ผู้ที่มีความเพียรพยายามผู้มีความ สนใจในการศึกษาอย่างเช่นพระราหุลกุมาร บวชเป็นสามเณรอายุ7 ขวบ ข้าวมื้อเย็นก็ไม่ได้ฉันหรือไม่ได้ทาน แต่มีความสนใจในการศึกษาเล่าเรียน ทุกวันจะกอบ ทรายขึ้นมาหนึ่งกำมือแล้วก็อธิษฐานจิตว่าขอให้ได้รับความรู้ และจะศึกษาหาความรู้ในสำนักของครูบาอาจารย์ของอุปัชฌาย์อาจารย์ เท่ากับเมล็ดทรายในกำมือนี้ ท่านตั้งสัจจะอธิษฐาน ที่จะศึกษามีความเพียรมีความพยายามอย่างสูง พระพุทธเจ้าจึงตั้งท่านเป็นผู้เลิศในการศึกษา หาความรู้ นี่แสดงว่าท่านมีความเพียรประกอบไปด้วย ปัญญาด้วย และก็เป็นผู้ที่ว่าง่ายสอนง่าย พระสารีบุตรพระเถระเจ้าเป็นพระอุปัชฌาย์พระมหาโมคคัลลานะเป็นอาจารย์ ท่านก็เป็นผู้ว่าง่ายสอนง่ายมากทีเดียว ผู้ว่าง่ายสอนง่ายแล้วก็เชื่อฟังผู้ใหญ่ ก็จะประสบความสำเร็จในชีวิตได้เพราะฉะนั้นเป็นเด็กๆถ้าผู้ใหญ่เขาแนะนำอะไรที่ให้เกิดประโยชน์แล้ว เราก็ต้อง หมั่นพยายามเพียรพยายามทำให้ได้ เอาจิตใจฝักใฝ่ในคำบอกคำสอน และก็พยายามทำด้วยความมีสติปัญญาอย่างรอบคอบ และพัฒนาขึ้นไปตามลำดับ อย่างนี้ก็จะประสบความสำเร็จในการศึกษาเราเรียนเป็นผู้ใหญ่ก็จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ได้เป็นอย่างดี การคบค้าสมาคมถ้าเราไม่มีความฉลาด แต่คบค้าสมาคมกับผู้ที่มีความฉลาดเป็นนักปราชญ์แล้ว ก็ได้ผลเร็ว หลวงปู่ชาจึงบอกว่าผู้ที่มีปัญญาน้อยอยู่ใกล้นักปราชญ์ได้รับคำแนะนำคำสอน และปฏิบัติตามก็จะได้ผลเร็วเหมือนกัน ผู้ที่คิดว่าตัวเองฉลาดแต่อยู่ไกลนักปราชญ์ก็อาจจะเนิ่นช้าไปได้ เพราะความหลงในความฉลาดของตัวเอง ก็มีมากเหมือนกัน หลวงพ่อชาท่านพูดอย่างนี้ แล้วคราวนี้มาดูว่า ในคนเราที่เกิดมา ยังเป็นเด็กบางคนก็จะหลงไปในความเพลิดเพลินสนุกสนาน กับสิ่งที่ทำให้เสียเวลาไปอย่างมาก จะเป็นการสื่อสารสมัยใหม่ ซึ่งมีข้อมูลข่าวสารมากมาย ในโลกที่ การใช้โทรศัพท์เชื่อมต่อ เราก็รู้อะไรได้มากมายถ้าเพลิดเพลินไปมาก ก็เสียเวลาที่จะศึกษาเล่าเรียน ไปมาก ไม่มีสติไม่มี ปัญญา แต่ถ้าใช้ความรู้ มีคุณธรรมแล้วก็สนใจ หาความรู้จริงๆก็เกิดประโยชน์สำหรับผู้ที่มีปัญญา เหมือนมีดคมๆเล่มหนึ่งถ้าผู้มีปัญญาก็ไปใช้สอยทำประโยชน์ได้ ผู้ที่หลงไปก็ไปทำร้ายชีวิตไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ก็เกิดโทษต่อตัวเองต่อผู้อื่นได้เหมือนกัน นี่ความหลง เพราะนั้น ทางเดินหนึ่งก็คือทางเดินของคนที่มีปัญญาคือความรู้ อีกทางหนึ่งก็เป็นทางเดินของคนที่หลง และสิ่งที่จะทำให้คนหลงมันก็มีมาก อย่างเช่นแมลงทั้งหลาย จะเป็นแมลงเม่าแมลงทั้งหลายเมื่อมีแสงไฟ ในเวลาค่ำคืนแสงไฟสาดส่องสีสดงดงาม แมลงทั้งหลายนั้นมีแมลงเม่าเป็นต้นก็จะบินเข้ามา สู่กองไฟ อาจจะพ่อแม่พี่น้องเพื่อนเตือนอย่างไรก็ไม่เชื่อ ในที่สุดแล้ว ก็คิดว่า บินเข้าไปตรงนั้นมันดีมาก รู้สึกว่ามันมีความสวยสดงดงามก็เข้าไปตายในกองไฟนั่น เพราะว่าเชื่อตัวเองหลงตัวเองไม่ได้ฟังคำทัดทานจากเพื่อนจากบุคคลอื่น หรือวิธีการที่เขาจะจับปลาหมึกเขาก็จะใช้ไฟ ส่องลงไปในน้ำ ปลาหมึกนั้นเมื่อเห็นแสงสว่างอย่างนั้นแล้วก็เพลิดเพลินตาเพลินใจ วิ่งเข้ามาก็ถูกจับขึ้นมาเป็นอาหาร เสียชีวิตไป นี่เพราะความหลง แต่กรณีสัตว์เนี่ยมันก็มีสติน้อยมีปัญญาน้อย เพราะเกิดขึ้นจากมีกรรมเป็นเหตุเหมือนกัน ก็กรรมเมื่อครั้งเป็นมนุษย์เป็นคนก็มีปัญญาน้อย หลงในแสงสีต่างๆ อย่างเทศกาลงานวันหยุดสงกรานต์นี่ก็คนก็จะหลงไปท่องเที่ยว ตามที่มีแสงสีในเวลาค่ำคืนนั้นมากมายแออัดยัดเยียดกันก็เข้าไป เราเห็นข่าวต่างๆออกมา บางครั้งก็มีไฟไหม้ก็ตายกันจำนวนมาก เพราะอะไร เพราะว่าจิตใจประมาทแล้วก็ไปอยู่ตรงนั้น แม้แต่ว่าจะเบียดเสียดยัดเยียดกันขนาดไหนก็รู้สึกว่าก็ยังพอใจ มีความเพลิดเพลินสนุกสนานนั้นเป็นเครื่องที่ชักจูงไป คือหลงไป ก็เกิดภัยอันตรายถึงชีวิต ก็ไม่ทันที่จะแก้ไขละ ส่วนผู้มีสติปัญญา ก็สร้างความดีอยู่กับครอบครัว มีความสนุกสนานมีความสุขในครอบครัวอยู่ในศีลธรรม หรือบางคนก็อาจจะเข้าวัดปฏิบัติก็มี ก็เป็นทางที่ พวกเราต้องใช้สติปัญญา พิจารณาว่าทางนี้เป็นทางของคนรู้ที่จะเดิน ทางที่นั้นเป็นทางของความเสียหายของคนหลง ในโลก คนที่หลงอย่างนี้แหละมากมายแล้วหลงไปมากๆตายไปแล้ว ตายไปด้วยความหลงก็ไม่ได้มาเกิดมนุษย์ก็เกิดไปเป็นสัตว์ เมื่อเกิดเป็นสัตว์ก็สัญชาตญาณความหลงมันก็มีอยู่แล้ว พอกระตุ้นขึ้นมาอีกก็หลงเข้าไปก็เดินทางไปสู่ความตายนั่นเองแมลงเม่าก็บินเข้ากองไฟ ปลาหมึกเกิดไปหาแสงสีก็ถูกก็จับขึ้นมา อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นความฉลาด หรือสติปัญญาพวกเราก็ต้องฝึกฝนอบรม กันไว้ในเราไม่ ประมาท ในบางครั้งก็อาจจะไม่มีความเพียร ก็กระตุ้นขึ้นมาสร้างอารมณ์ของเราให้รู้ว่าชีวิตมันก็ ไม่ได้จีรังยั่งยืนอะไรมากมาย ควรที่จะสร้าง ความดีสร้างประโยชน์ตนประโยชน์คนอื่นเอาไว้ ในชีวิตของเรานี้ให้มากๆอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นเราให้เราได้พิจารณาในธรรมะในวันนี้ ก็คือการเลือกเดินทางของชีวิตที่ดีแล้วก็ไม่ดี เราก็พยายามละ สิ่งที่ไม่ดีบำเพ็ญสิ่งที่ดี ทำจิตให้ผ่องใส เป็นคำสอนของพระสัมมา สัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ให้ตั้งใจและเจริญในธรรมนะเจริญพร